สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยาไก่ใส่ตีนไก่ใส่ปลากระป๋องนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ต้มสะโพกไก่นะคะ ใส่ข่าตะไคร้ ตีนไก่แยกต้มต่างหากนะคะ แล้วค่อยตักมารวมกัน นำพริก หอมแดง กระเทียม กระชาย ไปปั่นรวมกันนะคะ กระชายต้องหั่นก่อนนะคะ เทเครื่องปั่นใส่หม้อ ใส่ปลากระป๋อง โขลกเนื้อไก่ใส่หม้อ ใส่ปลากระป๋อง
เสร็จแล้วนำมาเทรวมกัน ในหม้อ
ปรุงรสด้วยคนอร์ 1 ก้อน เกลือ 2 ช้อนชา ผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนชา ปลาร้าปรุงสุก 2 ทัพพี น้ำปลาดี 1 ทัพพี ใส่ใบมะกรูด ต้มต่อไปสัก 15 นาทีใส่ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ชิมดูรสตามใจชอบเลยค่ะ อร่อยเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เบื่อหมูปิ้ง เดี๋ยวตีปีกพับพับพับเลย